สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับนัดที่ 8 ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้เตะก็คือวันที่ 7 ถึง 8 7 ถึง 8 ตุลาคมเด้อพี่น้องเด้อ คู่เอกหลายคู่ครับบิ๊กแมตช์หลายคู่อ่ะ เริ่มต้นเลยครับเริ่มต้นเลย มื้ออื่น 6 โมงครึ่ง 6 โมงแลงครึ่งสเปอร์ออกไปเยือนลูตันทาว สเปอร์ออกไปเยือนลูตันทาวน์นัดที่แล้วเนี่ยชนะลิเวอร์พูลแบบ โอ้ แต้มบ่สมศักดิ์ศรีมานะกะบ่เป็นหยังเป็นสีสันครับ แอดมินมองเบิ่งเป็นสีสัน กะเจ้าหน้าที่ลิเวอร์พูลก็ทำหน้าที่ต่อไปยื่นประท้วงยื่นหยังคนที่แจ้งก็คือ อันกรรมการคณะกรรมการของที่กำกับพรีเมียร์ลีกนั่นแหละออกมาชี้แจงเบิ่งแหน่ ยังบ่ชัดเจนบอกภาษาชาวบ้านก็ ยังคลุมเครืออยู่ ก็ลองเบิ่งครับออกไปเยือนสเปอร์ออกไปเยือนลูตันทาวน์มื้ออื่น 18.30 เป็นคู่แรกนะครับคู่ต่อไป ดาบคู่ออกไปเยือนฟูแลม 3 ทุ่มเนาะ 3 ทุ่ม ก็คาดว่า ฟูแลมน่าจะหักดาบคู่ลงได้ แล้วก็เบิร์นลี่ต้อนรับการมาเยือนของเซลซี เซลซี กระท่อนกระแท่นอยู่แต่ว่าชนะอยู่เด้อ แมตช์ที่แล้วชนะคาราบาวครับจังไดชนะไบรตันดูว่า กำลังใจมากำลังใจมาก็คาดว่าน่าจะหักเบิร์นลี่ได้3 ทุ่มมื้ออื่น น่าจะผ่านเบิร์นลี่ได้สบายสบาย คู่ต่อไปพระเอกของเรา รอบ 3 ทุ่มเหมือนกันนั่นแหละ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดโอ้อย่าแพ้เด้อ จะแพ้เด้อแมนยู คันแพ้อีกเทนฮากก็ น่าจะโบยบิน เจอกับเบรนท์ฟอร์ดมื้ออื่น3 ทุ่มเนี่ยถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนี่ย3 ทุ่ม คู่ต่อไป3 ทุ่มอีกคู่หนึ่งเอเวอร์ตันต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธ คู่นี้เสมอเว้ย ให้เสมอแอดมินให้เสมอ เอเวอร์ตันก็มาดีอยู่ คู่สุดท้ายของวันเสาร์มื้ออื่น5 ทุ่มครึ่งเนาะคริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้วต้อนรับการมาเยือนของ เจ้าป่า ก็สูสีครับสูสีให้เสมอ แต่ก็สิมีภาษีอยู่เจ้าบ้านนั่นแหละเนาะ ทุกคู่ก็ เจ้าบ้านน่ะสิเป็นต่ออยู่แล้วแหละ ข้ามมาวันอาทิตย์ ข้ามมาวันอาทิตย์2 ทุ่มตรง นัดนี้ ก็ถือว่านัดหยุดหายใจหยุดกระพริบตาว่างั้นเถอะมาเบิง ลิเวอร์พูลออกไปเยือนไบรตัน ออกไปเยือนไบรตันก็ โอ้สูสีว่ะสูสีว่ะ เดาบ่ถูก แต่แอดก็ ให้เสมอเอาให้เสมอ คู่นี้ให้เสมอแบบกำกืนฝืนทน ต่อไป เวสต์แฮม 2 ทุ่มเด้อครับ มื้ออื่นเอ้ยมื้อฮื้อวันอาทิตย์นะว่าวันที่ 8 เวสต์แฮมต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลสาลิกาดง โอ้นิวคาสเซิลเนี่ยได้กำลังใจท่วมท้นนะครับ ถล่มเปเชมา 3-0 หรือ 4-0 เนาะไอบอล UCL ประมาณนั่นแหละ กำลังใจมาด่วน แฟนคลับของนิวคาสเซิลสาลิกาดงอยู่ข้างๆคูๆผมนี่แหละใกล้ๆผมนี่แหละ อยากเจอหงส์ว่าจังสิอยากล้างตาหงส์ว่าเอา <laughs> ทาก่อนทาก่อน ไปตามโปรแกรมเข้าเจ้าก่อนใจเย็นๆ ต่อไปแอสตันวิลล่าสิงห์สำอางออกไปเยือนวูฟแฮมตันหมาป่า คู่นี้ฟันธงเลยแอสตันวิลล่าน่าจะมีแต้มออกมา คู่สุดท้ายบิ๊กแมตช์ของ The Big Match ชิงกันแล้ว 1-2 1-2 อาร์เซนอลต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย แพ้มานัดที่แล้ว แพ้วูฟมานัดที่แล้ว อาร์เซนอลเนี่ยมาดีอยู่แล้วแหละ ดังนั้น ผมเชียร์แมนซี แต่ผลรูปผลมันน่าจะออกมาแมนซีไปถล่มอาร์เซนอลนั่นแหละ ไม่ต่ำกว่า 2 ลูก ถ้าเบิงโหลด จังไดหักไผ มักไผชอบไผก็เชียร์กันไปเด้อ สบายสบายครับ ช่องแอดมินเนี่ยเน้นสบาย เน้นสบายมาดูตารางคะแนนหน่อย ตารางคะแนนก็แมนซียังนำอยู่นั่นแหละ18 แต้ม เตะ 7ชนะ1เอ้ยแพ้1ชนะ6กับ18นั่นตัวเนาะ ตามด้วยสเปอร์อาร์เซนอล เนี่ยอยู่ลำดับที่ 2 ที่ 3 เกาะติดกันมา 17 แต้ม ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 4 16 แต้ม ตามด้วยแอสตันวิลล่ากับไบรตัน 15 อู้มันอาทิตย์นี้มันแห้ง เวสต์แฮมนิวคาสเซิลโอ้โห จ้วงพายมาอย่างกระชั้นชิดที่ 7 ที่ 8 คือแต่มันบ่ห่างนะครับพี่น้อง แต่มันบ่ห่างกะมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละ ไผชนะไผผาด ก็ต้องลนอย่างสินะไผชนะก็ขึ้นเลย คาดว่านะ แมนยูกับเชลซีเพื่อนเรายังเกาะติดกันไป 9 แต้มกับ 8 แต้ม อยู่ลำดับที่ 10 และ 11 อ่ะว่าไปนะครับ ก็ข้างล่าง ตารางข้างล่างนี่ก็เบิร์นลีย์บอร์นมัธเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ลูตันเริ่มขึ้นมาอันดับที่ 7หนีมา แต่แต้มก็ยังบ่พ้นโซนหรอก เอเวอร์ตันกับลูตันแต้มยัง 4 แต้มเอเวอร์ตันลูตันเบิร์นลี่ 4 แต้มเท่ากันอ่ะอย่าพลาดนะครับ อย่าพลาด ถ้าพลาดก็ลงมา 3 อันดับสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละฮะ ถ้ายังไงก็เชียร์กัน สุดๆเลยนะครับผมก็ยังรักลิเวอร์พูลของผมอยู่ แต่ออกไป เจอกับไบรตันเนี่ยโอ้ คือมองเป็นกลางก็คือผมให้เสมอถึงกับไบรตันเลยนั่นน่ะ อ่ะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ